呃，有菜的，可以。
而家我帶你哋去食哥倫麵燒肉燒鴨。ตอนนี้เพ่ยจะพาไปทานบะหมี่หมูกรอบที่แผงลอยเบตงค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ร้านพี่ขายอะไรคะ
ทางร้านเราก็จะขายเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง หมูกรอบ เป็ดย่าง ไก่สับ ได้ไหม
ไก่สับนี่จานหนึ่งกี่บาทคะ
ค่ะ อ่าไก่สับครึ่งตัวก็สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ แล้วหมูกรอบจานเท่าไหร่คะ
หมูกรอบจานสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่า แนะนำภาษาจีนหน่อยค่ะ
啊，我的店就有烧肉饭、鸡饭，有咖喱面汤。
เอาไปส่งโต๊ะไหน หนึ่งหนึ่งหนึ่งกลางหนึ่ง เส้นผสมนะเส้นผสมแห้งสอง เออ
你的店在哪里呢？
我的店是跟一票隔壁的，是巴黎对面，早点早就五点开，不到十二点就完了，就关店了。给你的。
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
อ่าร้านจะอยู่ตรงข้ามปารีสค่ะ อยู่ข้างกระเพาะปลาตรงแผงลอยค่ะ ตลาดเช้า
อ่า เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดปิดก็เปิดประมาณตีห้าตอนช่วงเช้าอ่าปิดก็ส่วนมากจะเป็นเที่ยงครึ่งค่ะ
แหนหมูแดงหมูกรอบเนาะ
จ้าจ้าจ้า เดี๋ยวพี่โอ๊ตแป๊บนึง